อานิสงส์ของการสร้างอุโบสถ สมัยนี้การสร้างวัดต้องอาศัยกำลังทรัพย์และกำลังคนมหาศาล เพราะต้องสร้างวัดให้เพียบพร้อมด้วยสถานที่ร่มรื่น มีอาคารโรงเรือนมากมายโดยเฉพาะมีโรงอุโบสถ หรือโบสถ์สถานที่ที่จะต้องใช้เพื่อการทำสังฆกรรมสำคัญสำคัญหลายอย่าง อาทิการให้การอุปสมบทแก่กุลบุตร การสวดธรรมอัพภานกรรม การสวดยติทุติยกรรมวาจาการสวดยติจตุถกรรมวาจา และอื่นๆของพระสงฆ์ในพระพุทธศาสนา เนื่องจากโบสถ์ที่สร้างขึ้นทุกวันนี้คณะสงฆ์สามารถใช้ให้เป็นประโยชน์ได้หลายอย่างคือ เป็นอาคารอเนกประสงค์รวมทั้งใช้เป็นที่ประชุมที่แสดงธรรมที่ฝึกอบรมสมาธิภาวนาที่สวดมนต์ทำวัดเช้าค่ำและที่พักอาศัยชั่วคราวสำหรับต้อนรับพระอาคันตุกะเป็นต้น เพราะฉะนั้นผู้ที่สร้างโบสถ์ถวายพระสงฆ์ จึงได้บุญกุศลมากมายทั้งชาตินี้และชาติหน้ากล่าวคือ ชาตินี้ผู้มีศีลเป็นพื้นฐานที่ถวายโรงอุโบสถย่อมได้ความปลื้มปีติสุขอย่างสูง เมื่อได้ทราบว่า พระสงฆ์ได้ใช้โรงอุโบสถที่ตนสร้างถวายอย่างคุ้มค่า เกียรติคุณของผู้ถวายย่อมฟุ้งขจรไกล ผู้ถวายย่อมได้สดับพระธรรมเทศนาเพิ่มพูนศีลสมาธิปัญญาทำให้จิตใจสะอาดสว่างสงบสุขได้มากขึ้นแม้จะสิ้นชีพก็ไม่หลงทำการกิริยา ตาย ย่อมมีอารมณ์ยึดมั่นในกุศลเป็นอาสันกรรมที่ดี ชาติหน้าถ้าผู้ถวายโรงอุโบสถยังมีกิเลสอยู่ถึงแก่กรรมลงเขาย่อมได้ไปเกิดในกำเนิดที่ดี มีความสะดวกสบายที่เรียกว่าสุคติโลกสวรรค์อันเพียบพร้อมด้วยสิ่งที่ประเสริฐที่พึงพอใจ อันเป็นฝ่ายโลกิยสมบัติและจะได้บรรลุคุณธรรมต่างๆอาทิฌานอภิญญาอริยมรรคอริยผล และกระทำให้แจ้งซึ่งพระนิพพานเป็นที่สุด การผูกพันธสีมาและฝังลูกนิมิตเมื่อมีตัวอาคารหรือโรงอุโบสถอันมีขนาดใหญ่พอสมควรมีเสนาสนะอื่นๆที่พระสงฆ์ใช้พักอาศัย อำนวยความสะดวกและใช้ประกอบศาสนกิจซึ่งปลูกสร้างอยู่ในพื้นที่ที่เป็นกรรมสิทธิ์ของสงฆ์ และได้รับอนุญาตจากทางราชการบ้านเมืองแล้วก็เป็นหน้าที่ของฝ่ายพระสงฆ์ที่จะต้องมีพิธีผูกพัทธสีมา เป็นรวมถึงการเตรียมลูกนิมิตไว้พร้อมสรรพซึ่งชาวบ้านมักเรียกว่างานผูกพัทธสีมาฝังลูกนิมิตทั้งนี้ จำเป็นต้องปฏิบัติให้เป็นไปตามพระวินัยพุทธบัญญัติก่อนพระสงฆ์จึงกระทำสังฆกรรมที่กำหนดไว้ในพระวินัยได้ อานิสงส์การถวายสังฆทานวิหารทานและธรรมทานถวายทานกับพระอรหันต์100 ครั้งมีผลไม่เท่ากับถวายทานกับพระพุทธเจ้า1 ครั้ง ถวายทานกับพระพุทธเจ้า100 ครั้งมีผลไม่เท่ากับถวายสังฆทาน1 ครั้ง และถ้าถวายสังฆทาน100 ครั้งมีผลไม่เท่ากับถวายวิหารทาน1 ครั้งคือสร้างวิหารมีการก่อสร้างเช่น สร้างสุขาศาลาการประเรียนกุฏิโบสถ์วิหารเป็นต้นการถวายสังฆทาน1 ครั้งในชีวิตและถวายด้วยจิตที่บริสุทธิ์มีศรัทธาแท้พระพุทธเจ้าทรงกล่าวว่า ผลของสังฆทานนี้จะดลบันดาลให้แก่บุคคลผู้ถวายเกิดไปทุกชาติขึ้นชื่อว่าความยากจนเข็ญใจไม่มี ในแดนใดที่เต็มไปด้วยความทุกข์ยากลำบากขัดสน คนที่ถวายสังฆทานแล้วจะไม่เกิดในที่นั้น ผลที่ให้ไปไกลมาก ท่านกล่าวว่าแม้แต่พระพุทธญาณเองก็ยังไม่เห็นผลที่สุดของการถวายสังฆทาน คำว่าไม่เห็นที่สุดของการถวายสังฆทาน หมายความว่าแม้แต่บุคคลผู้เป็นเจ้าของสังฆทานบำเพ็ญบารมีแล้วเกิดไปอีกกี่แสนชาติก็ตามจนกระทั่งเข้าพระนิพพานอานิสงส์นั้นก็ยังไม่หมดนี่เป็นอำนาจของการถวายสังฆทาน การทำบุญอย่างไรให้ได้บุญมากต้องทำบุญถูกที่ถูกเวลาตรงกับความต้องการและสิ่งที่ทำบุญ จะต้องเป็นประโยชน์สำหรับคนส่วนมากวัดเป็นสถานที่ประกอบพิธีกรรมทางศาสนาเป็นศูนย์รวมจิตใจ ในการทำความดีการทำบุญเพื่อสร้างวัดจึงได้อานิสงส์เป็นอย่างมากเพราะเงินที่ทำบุญ มีส่วนให้วัดสำเร็จได้ถ้าไม่มีเราวัดคงจะสำเร็จไม่ได้และที่สำคัญเป็นการสืบทอดพุทธศาสนาให้คงอยู่ไปอีกนานเท่านาน ผลแห่งการทานจะสมบูรณ์ได้อย่างไร ผลแห่งการบำเพ็ญทานจะมีอานิสงส์ไพศาลนั้นจำต้องเกิดจากศรัทธาอันบริสุทธิ์ตั้งมั่นในพระรัตนตรัย สภาพจิตใจของผู้ให้ทานจะต้องมีความสดใสปีติยินดีไม่กังวลไม่เสียดายแม้ก่อนและหลังขณะให้ทาน จิตใจของผู้นั้นยังมั่นคงยินดีสดใสอยู่ทุกเมื่อไม่หวั่นไหวแปรปรวน